ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dreammy Channel นะคะ วันนี้นะคะดีมนะคะก็จะมา พาทุกคนไปดู หลังจาก5 โมงนะคะทำอะไรบ้างนะคะเดี๋ยว เรามาเริ่มอย่างแรกกันเลยก็คือล้างจานนะคะ ทุกคนแล้วเราก็กำลังจะเดินไป เก็บ อะไรเดี๋ยวเราตามไปดูนะคะ ก็จะได้ยินเสียง ไก่ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะคะเยอะแยะจิ้งจกนกเอยอะไรเอยตุ๊กแกเอยแมวเอยอะไรเอยหมาเอย นี่ก็คือเรากระบองเพชรของเราค่ะทุกคนที่ตากแดดไว้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาน้องกลับเข้าบ้านกันนะคะทุกคนเย้ <laughs> ดีใจเลย นี่ก็จะเป็นน้องตัวแรกเลยนะคะ น้ำแหลมมากเลยทุกคนส่วนน้องคนที่สองก็จะเป็นตัวนี้ น้องคนที่สาม กระถางสวยมากตอนนี้สีแดงด้วย น้องคนที่สี่ก็จะเป็น ขนปุกปุยเลยนะคะน้องตัวที่ห้า
กินน้ำมันรถ
ก็จะเป็นตัวนี้
กินกิน
มันก็คือหนามยาวมากนะคะข้างบนส่วนตัว สุดท้ายตัวที่6นะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะคล้ายๆกับ เจ้าสีขาวนะคะแต่แบบว่า มันเป็นหนามนะคะแต่ว่าหนามเล็กมากก็ ไม่เจ็บเลยนะคะ
ยัง เอามารถ
โอเคค่ะทุกคนก็เอาเป็นว่าเรามีต้นไม้ทั้งหมด6ต้นนะคะไม่ใช่ต้นไม้สิทุกคนมันคือกระบองเพชรทั้งหมด6กระถางนะคะจริงๆมี7นะคะ อันก็คืออยู่ตรงนู้นอยู่ในกระถางใหญ่ลงดินใหญ่แล้วนะคะเพราะว่าตัวใหญ่มากแต่ไม่ได้ใหญ่ขนาดนะคะก็แบบว่า มันมาก่อนเพื่อนนะเนาะมันก็เลยได้ลงกระถางใหญ่ไปก่อนนะคะ คนแรกวางมาข้างบนนะคะเพราะว่าน้องสูงนะคะ น้องคนที่สอง เราจะมาลองจับกันนะคะทุกคน เริ่มจากน้องตัวนี้กันเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้ตั้งชื่อนะคะว่าชื่ออะไรนะคะ เพราะว่าไม่รู้สายพันธุ์นะคะ นี่ก็ตั้งเป็น หนามแหลมนะคะ ตั้งชื่อว่าหนามแหลม เพราะหนามน้องแหลมมากทุกคนดูสิ ส่วนน้องอันนี้นะคะ ก็ตั้งชื่อว่าสำลี เพราะว่าน้องไม่เจ็บเลยนะคะ มันสำลีจริงๆ ส่วนอีกตัวนึงก็ ตั้งชื่อว่าปุกปุยนะคะ มันมีหนามนะคะทุกคน แต่แบบ ไม่เจ็บเลยอ่ะ ก็เลยต้องว่าปุกปุยดีกว่านะคะ ส่วนเต้านี้นะคะ ก็ไม่รู้นะคะ ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรดีนะคะ จับไปมันก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะ ทุกคนก็อย่าไปจับเล่นแบบนี้นะคะ ทุกคน เพราะว่าอันนี้ดิมเคยจับมาแล้วนะคะ ก็เลยไม่เจ็บ อันนี้ก็ไม่กล้าจับแรง เพราะมันก็เจ็บ ถ้าเจ็บที่สุดคือตัวนี้เลยค่ะ คือเจ็บมากเวอร์ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวดิมก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อคลิปใหม่นะคะ ก็จะเปลี่ยนจาก ถ่ายนะคะว่าหลังจาก5โมงเนี่ยทำอะไรบ้างก็จะเปลี่ยนเป็นรีวิวต้นกระบองเพชรนะคะ ว่ามีกี่ต้นและชื่ออะไรหรือสายพันธุ์อะไรแต่ว่าไม่ได้บอกสายพันธุ์นะคะ เพราะว่าไม่รู้จริงๆค่ะ คือคุณพ่อซื้อมาให้นะคะ ก็ สายพันธุ์อะไรก็บอกมาด้วยนะคะ แค่นี้นะคะ เพราะว่ามีแค่นี้นะคะ ถ้า คุณพ่อซื้อมาให้เพิ่มเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตเป็น EP 2 นะคะทุกคน ถ้าใครอยากให้มี EP 2 เลยแล้วก็ช่วยกันกดไลค์ด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย